สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำครึ่งปีนะครับมาดูว่าครึ่งปีหลังสำหรับคนลัคนาราศีกุมนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะครับดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมดาวพุธโคจรถอยหลังอีก2ครั้งและดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินโคจรถอยหลังในช่วงเดือนพฤศจิกาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันแต่ก่อนจะไปนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนช่องทางการติดต่อเป็น Line แอดนะครับมีแอดนำหน้าแล้วตามด้วยพญายักษ์ PAYAYAK ครับสามารถเข้ามาสอบถามทั้งการสอนการเรียนนะครับดูดวงส่วนตัวหรือจะสนับสนุนรายการโดยซื้อสินค้าของรายการก็ได้นะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทางแอดมินได้เลยครับที่ Line แอดนะครับพญายักษ์มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย PAYAYAK ครับเรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับแล้วค่อยไปเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องรายได้เรื่องต่างๆกันครับตอนนี้ดาวเสาร์ครับโคจรถอยหลังแต่ดาวเสาร์นั้นโคจรทับตัวอยู่ครับดาวต่างๆไปอยู่ในภพอริถึง3ดวงครับเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์ซึ่งดาวพุธนั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมทำให้คนลัคนาราศีกุมในช่วงนี้นะครับจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องคำพูดและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างมากๆเลยนะครับเพราะว่าพุธนั้นแปลว่าปากพุธแปลว่าเอกสารสัญญาและในส่วนของดาวศุกร์เองซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวพันธุและสุภะทำให้ตัวท่านเองตอนนี้มีปัญหาด้านการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าสังคมรวมไปถึงนะครับหุ้นส่วนคู่ครองแล้วก็คนรักด้วยเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวคนรักตอนนี้นะครับได้ไปอยู่ในตำแหน่งอริเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นก็จะมีปัญหาพอสมควรประกอบกับด้วยดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังดาวเสาร์เป็นดาววินาศวินาศแปลว่าความเสียหายก็จะมีเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์บ้านพังรถมีปัญหามีค่าใช้จ่ายไม่คาดคิดในครอบครัวเข้ามาค่อนข้างสูงยังดีที่ดาวพฤหัสนั้นได้เกณฑ์กับลัคนามันก็เลยทำให้ จะอย่างไรจะมีปัญหาอะไรต่างๆก็ยังมีลาภผลเงินทองและความสำเร็จเข้ามาอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่2สิงหาคมดาวศุกร์ครับย้ายเข้ามาเล็งลักและดาวศุกร์โดนดาวเสาร์เล็งทำให้นะครับโดนอิจฉาใส่ร้ายกลั่นแกล้งและมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าคูณ2จากเดิมที่งอนงอนแง่นแง่นกันนะครับจากตรงนี้นั้นมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่หวังจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้อาจารย์ว่ายากสักหน่อยนึง หรือนะครับถ้าใครคิดว่าอยากจะย้ายตำแหน่งในช่วงนี้อาจารย์ว่าอย่าไปเลยไปแล้วอาจจะโดนรับน้องอาจจะมีปัญหาเยอะกว่าที่เก่าอะไรลักษณะนั้นจริงๆแล้วเป็นช่วงที่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะศุกร์กับเสาร์นั้นเล็งกันเป็นดาวคู่ศัตรูใหญ่ครับหลังจากนั้นวันที่ นะครับ12 สิงหาดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติด้านสุขภาพดีขึ้นด้านบริวารดีขึ้นครับแต่ด้วยความที่ยังอยู่ในภพอริแสดงว่าก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องลูกน้องบริวารอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่ 13นะครับสิงหาดาวเกตย้ายราศีดาวเกตย้ายเข้าไปอยู่ในภพลาภะทำให้ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องสวดมนต์ภาวนามากเป็นพิเศษอาจจะต้องทำบุญเยอะๆหน่อยครับหลังจากนั้นวันที่17สิงหาดาวอาทิตย์ย้ายราศีช่วงนี้เป็นช่วงระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักมากที่สุดแม้ว่าดาวอาทิตย์นั้นจะเป็นเกษตรแต่ดาวอาทิตย์เองโดนดาวเสาร์เล็งก็มีสิทธิ์ที่จะไปรักคนที่ไม่ควรรักส่วนใครที่มีแฟนแล้วมีความรักอยู่จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ตัวเองมีอยู่นะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนื่องจากอาทิตย์กับศุกร์นั้นได้คู่สมพลเพราะนั้นถ้าท่านไปรับใครที่ไม่คู่ควรเข้ามามีสิทธิ์ที่จะต้องคบทนคบยาวคบนานคบแบบไม่อยากคบแต่ต้องจำใจคบอะไรลักษณะนั้นก็อยากให้ระมัดระวังด้วยหลังจากนั้นวันที่26 สิงหาดาวอังคารย้ายราศีในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ๆเจอคนใหม่ๆหรือได้ไปเที่ยวในสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยไปนะครับแต่ด้วยความที่ดาวมันมีปัญหาเยอะถ้าอยากจะย้ายงานอยากจะเปลี่ยนงานอาจจะต้องรอในช่วงนะครับดาวนั้นออกจากราศีสิงห์เสียก่อนครับหลังจากนั้นวันที่27ดาวศุกร์ย้ายราศีพอดาวศุกร์ย้ายราศีโดนดาวราหูเล็งท่านจะมีความคิดแล้วครับอยากย้ายบ้านอยากย้ายงานอยากย้ายตำแหน่งอะไรลักษณะนั้นเหมือนว่าตรงนี้มันไม่ถูกกับตัวท่านเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่เล็งกันมันทำให้มีปัญหารอบด้านไปเสียทุกเรื่องเลยครับหลังจากนั้นวันที่1กันยาครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาปรากฏว่าดาวอาทิตย์ขอโทษดาวพุธที่ย้ายเข้ามาโดนดาวเสาร์ที่ถอยหลังเล็งอยู่เพราะนั้นท่านก็ยังต้องระวังอย่างเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่17กันยาดาวอาทิตย์ย้ายราศีที่นี้เรื่องนะครับปัญหาเรื่องบ้านแตกสลายขาดนั้นเบาลงแต่ยังไม่ได้เบามากเพราะดาวอาทิตย์ก็ยังไปโดนดาวราหูเล็งทำให้นะครับปัญหาที่หมักหมมเกิดขึ้นแล้วไม่เคลียร์กันอาจจะมีปัญหาต่อเนื่องเท่ากับว่าด้านความรักของคนลัคนาราศีกุมนั้นไม่ดีตั้งแต่17สิงหานะครับจะต้องรอให้ดาวย้ายออกก็จะต้องประมาณเดือนตุลาก็เท่ากับว่ามีปัญหาความรักประมาณ2เดือนเพราะว่าในช่วงแรกอาทิตย์โดนดาวเสาร์เล็งต่อมาอาทิตย์ก็โดนดาวราหูเล็งอีกรอบหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่ นะครับ19 กันยาดาวพุธครับย้ายออกจากนะครับ ราศีสิงห์ทำให้ด้านนะครับปัญหาด้านลูกน้องนะครับคลี่คลายไปขึ้นแต่ดาวพุธเข้าบ้านตัวเองไปอยู่ในภพมรณะทีนี้อาจจะต้องระวังโรคเก่ากำเริบครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 21 กันยาทุกอย่างเริ่มดีขึ้นเพราะดาวพุธนั้นเข้าขอโทษดาวศุกร์นั้นเข้าบ้านตัวเองและดาวศุกร์เป็นทั้งดาวพันธุแล้วก็ดาวศุภะในช่วงนี้ถ้าอยากจะย้ายที่ทำงานอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งรออีกหน่อยครับรอให้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นย้ายออกมาเสียก่อนนะครับช่วงนั้นแหละจะสามารถทำอะไรก็สามารถทำได้แล้วทีนี้วันที่ 26 กันยาครับดาวมฤตยูโคจรถอยหลังดาวมฤตยูนั้นโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนพันธุเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังนะครับอุบัติเหตุภายในบ้านและอุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นหลักเลยครับและนะครับในช่วงนี้จะมีปัญหาเสียของรักของรักโดนขโมยหรือนะครับของรักอาจจะนะครับติดขัดมีปัญหาเช่นรถมีปัญหานาฬิกาที่ซื้อมาแสนแพงเดินไม่ปกติอะไรลักษณะนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 4 ตุลาดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวรายได้และดาวการเงินนั้นโคจรถอยหลังอาจารย์อยากจะบอกว่านะครับในครึ่งปีนี้นะครับคนลัคนาราศีกุมไม่สามารถซื้อของใหญ่ไม่สามารถซื้อของมีราคาได้เลยครับเพราะว่าในช่วงที่ดาวเสาร์เดินปกตินั้นดาวเสาร์ก็เสวยตรียางเสาร์หลังจากเสาร์ถอยหลังแล้วดาวขอโทษดาวพุธไม่ใช่สิ <laughs> ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินเสวยตรียางเสาร์ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาแล้วก็นะครับพอ 4 ตุลาดาวพฤหัสเองก็โคจรถอยหลังเท่ากับว่าในช่วงก่อนถอยหลังและหลังที่ดักถอยหลังแล้วนะครับดาวพฤหัสไม่ดีเลยแม้ว่าด้านรายได้อาจารย์ยังบอกว่ายังหาได้แต่ได้ช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ในส่วนของการซื้อของใหญ่ซื้อของมีราคาไม่สนับสนุนด้วยประการทั้งปวงเก็บเงินไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นวันที่ 6 ตุลาดาวพุธย้ายราศีทีนี้นะครับด้านลูกน้องดีขึ้นด้านตำแหน่งดีขึ้นใครอยากย้ายงานทำงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งไปในที่ทำงานอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับน่าจะเป็นช่วงนี้ครับแล้วก็วันที่ 9 ตุลาดาวเกตย้ายราศีทีนี้เกตกับมฤตยูที่เล็งกันนั้นเป็นจุดที่ไม่ดีมากๆเลยอยากให้ทุกท่านช่วยระมัดระวังแล้วก็ take care ดูแลอันนี้เป็นพิเศษนะครับหลังจากนั้นวันที่ 16 นะครับตุลาดาวศุกร์ย้าย ราศีพอดาวศุกร์ย้ายราศีนะครับท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มเงินเดือนในช่วงนี้แต่ต้องบอกว่าต้องขยันมากๆเลยครับเพราะก่อนหน้านี้ศุกร์กับเสาร์ที่เล็งกันเนี่ยทำให้มีอุปสรรคปัญหามากมายครับแล้วก็วันที่17ตุลานะครับดาวอาทิตย์ย้ายราศีด้านความรักเริ่มดีขึ้นครับแล้วก็สำหรับคนโสดก็จะมีเกณฑ์เจอรักใหม่เจอคนผู้ใหญ่อายุเยอะๆมารักมาชอบหลังจากนั้นวันที่19ตุลาอังคารย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพอริทำให้ถ้าท่านหางานใหม่หรือเปลี่ยนงานในช่วงนี้อาจจะมีการโดนจัดบททดสอบเช่นถ้าไม่ผ่านโปรไม่ขึ้นเงินเดือนให้หรือไม่บรรจุหรือถ้าจะรับสมัครงานต้องไปสอบแข่งขันอะไรกับเขาแต่นะครับดูแล้วไม่น่าจะหนักแต่ส่วนใครที่นะครับดูเรื่องงานอยู่อาจารย์มองว่านะครับน่าจะเป็นงานทำเป็นจ็อบทำแล้วจบไปจะดีมากๆเลยสำหรับคนในช่วงนี้หลังจากนั้นวันที่24ตุลาดาวพุธครับโคจรย้ายราศีทีนี้ดาวพุธเองเป็นดาวมรณะสำหรับลัคนาราศีกุมดาวพุธนะครับเล็งกับมนุษย์ยูและทับกับดาวเกตช่วงนี้เป็นช่วงอันตรายมากๆเลยและในช่วงนี้ดาวพุธนั้นกว่าจะย้ายออกนะครับใช้เวลานานมากเพราะนั้นทำบุญหนีกรรมปล่อยชีวิตสัตว์ที่เราเมตตานะครับปล่อยสักนิดนึงนะครับจะช่วยเรื่องนี้ได้นะครับหลังจากนั้นวันที่4พฤศจิกาครับดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติพอดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติแล้วนะครับดาววินาศที่กลับมาเดินเป็นปกติมันทำให้เลยครับการเงินการทองแม้ว่าจะมีปัญหาแต่เริ่มดีขึ้นเพราะว่าดาวเสาร์เองจะกลายเป็นว่าส่งผลดีกับดาวพฤหัสทำให้หาเงินแบบฟลุกๆเข้ามาได้ในช่วงเวลาดังกล่าวครับหลังจากนั้นวันที่9พฤศจิกาดาวศุกร์ย้ายราศีเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งพอจะหางานใหม่ย้ายงานได้แล้วการที่เป็นเกษตรสลับเรือนมันทำให้หาเงินง่ายแต่ไม่ได้บอกว่าได้ไม่ยากนะก็ยังหายากอยู่แต่ว่าหาแล้วสำเร็จแล้วกันใช้คำนี้ หลังจากนั้นวันที่นะครับ16พฤศจิกาดาวอาทิตย์ย้ายราศีพอดาวอาทิตย์ย้ายราศีในช่วงนี้สำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์เจอคนถูกใจครับและคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่หน้าตาดีแล้วก็หาเงินเก่งด้วยนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่16พฤศจิกาวันเดียวกันกับดาวอาทิตย์ย้ายราศีดาวพุธโคจรถอยหลังอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพแบบ double underline เลยครับดาวพุธเองจะโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่16พฤศจิกาไปจนถึงวันที่6ธันวาเลยครับหลังจากนั้นวันที่1ธันวาครับดาวอังคารโคจรถอยหลังและอยู่ในภพอริท่านจะมีปัญหาหยุมหยิมเกี่ยวกับเรื่องงานมากๆแต่ถ้าอดทนอาจารย์ว่ามุมดาวที่อยู่ตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาเพราะตัวดาวราหูเองก็เสวย ราชาฤกษ์ดาววินาศซึ่งจะทำให้ท่านตกงานก็กลับมาเดินเป็นปกติแล้วเพียงแต่ว่าลาภผลเงินทองความสำเร็จมันอาจจะ หนักหนาสาหัสสักนิดนึงแต่ก็ยังพอมีเข้ามาอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่5 ธันวาดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศในช่วงนี้ท่านจะมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ย้ายที่ทำงานอย่างจริงจังสักทีก่อนหน้านี้อาจจะได้รับข่าวดีแต่ยังไม่ได้ย้ายน่าจะได้ย้ายได้เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ครับและวันที่4 ธันวาดาวเกตย้ายเข้าไปอยู่ในภพสุภะนะครับทีนี้ดาวเกตก็ไม่เล็งกับมฤตยูแล้วก็ด้านสุขภาพและอุบัติเหตุน่าจะเบาลงหลังจากนั้นวันที่16 ธันวาหวยออกดาวอาทิตย์ย้ายราศีนะครับในช่วงนี้ นะครับด้านความรักก็จะมีเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาก็จะรายได้ค่อนข้างดีครับหลังจากนั้นวันที่30 ธันวาดาวศุกร์ย้ายไปอีกครั้งหนึ่งแม้ศุกร์จะเจอเสาร์แต่การที่ดาวศุกร์ทับตัวแบบนี้ท่านก็จะมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้ามีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ไปต่างประเทศมีเกณฑ์โยกย้ายไปในทางที่ดีหรืออาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องต่างๆนะครับแต่ว่านะครับด้วยความที่พฤหัสก็โคจรถอยหลังมันอาจจะอะไรครับได้มีเกณฑ์แต่อาจจะยังไม่ได้ย้ายเลยในช่วงเวลาดังกล่าวเรียกว่ามีข่าวดีมีตำแหน่งว่างอะไรเงี้ยตำแหน่งกำลังจะว่างท่านก็รีบนะครับไขว่คว้าตรงนั้นไว้แล้วกันหลังจากนั้นวันที่2 มกรานะครับดาวพุธก็ย้ายราศีอีกรอบนึงส่วนดาวมฤตยูนะครับจะกลับมาเดินเป็นปกติวันที่31 มกราดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการเงินจะกลับมาเดินเป็นปกติวันที่14 กุมภาและดาวอังคารนั้นจะถอยหลังยาวไปจนถึงวันที่14 มีนาคมเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งปีหลังเอาว่าให้รอดพ้น ปีใหม่ได้ก็พอแล้วอย่าซื้อของใหญ่อย่าซื้อของมีราคามุมดาวไม่ค่อยดีรักษาสุขภาพนะครับทีนี้เราก็จะมาว่ากันเป็นเรื่องๆนะครับเอาเป็นเรื่องด้านรายได้ด้านการเงินการทองก่อนแล้วกันนะครับ ดาวรายได้ของคนลัคนาราศีกุมนั้นเป็นดาวพฤหัสอย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบว่าตัวดาวพฤหัสนั้นจะอยู่1ราศีใช้เวลาประมาณ1ปีด้วยความที่ดาวพฤหัสนะครับปีนี้ได้เกณฑ์กับลัคนาเพราะฉะนั้นขอให้ท่านขยันนะครับดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังมันจะทำให้ท่านนั้นหาเงินได้อยู่เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาติดขัดได้ล่าช้าหรืออาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่านั้นเองส่วนดาวพฤหัสที่เสวยตรียางเสาร์มันจะมีคนมาชักชวนให้ท่านไปทำอะไรดักไปทำอะไรที่ไม่ดีก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงอย่าไปรับทำในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วกันครับและตัวดาวพฤหัสนะครับจะโคจรถอยหลังวันที่นะครับ4 พฤศจิกา และตอนนั้นดาวมฤตยูถอยหลังแล้วเพราะนั้นถ้าท่านซื้อรถไฟฟ้าซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะเพราะนั้นถ้าใครอยากได้รถใหม่รอให้พฤหัสกับมฤตยูกลับมาเดินเป็นปกติเสียก่อนนะครับแล้วก็ด้วยความที่อย่างไรเสียพฤหัสมันได้เกณฑ์ที่ดีกับลัคนาอาจารย์ก็ยังมองว่าท่านก็ยังหาเงินได้เพียงแต่ว่าอาจจะได้ช้ามีปัญหาติดขัดค่อนข้างเยอะอะไรลักษณะนั้นครับส่วนด้านสุขภาพนะครับดาวพุธปีนี้ไม่ดีเลยไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเพราะนั้นอาจารย์แนะนำให้ระวังสุขภาพตลอดไปไปทางหลักไม่ไปทางรองไม่ไปเที่ยวอะไรที่มีอุบัติเหตุหรือมีความเสี่ยงเช่นไปเดินป่าทุละกันดารไปถิ่นที่มีเกณฑ์ที่จะมีน้ำตกมีน้ำป่าไหลหลากหรือมีแผ่นดินถล่มให้ไปที่เจริญเจริญแล้วก็ไม่ไปเบียดเสียดยัดเยียดคนเยอะๆอะไรเงี้ยให้ไปชิลๆไปสบายๆจะเหมาะสำหรับคนลัคนาราศีกุมและถ้าเป็นไปได้ตรวจสอบประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุเพราะล่าสุดมีข่าวเข้ามาว่าคนเนี่ย ไปซื้อประกันปรากฏว่านายประกันเก็บไว้เองไม่ยอมส่งบริษัททำให้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สามารถเบิกได้อะไรลักษณะนั้นก็อยากให้ take care ดูแลตรงนี้ด้วยครับส่วนด้านรายได้อาจารย์ว่ายังพอได้อยู่ส่วนด้านการรับลูกน้องรับบริวารนะครับอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นในช่วงตั้งแต่ดาวพุธนั้นย้ายเข้าราศีตุลก็คือในช่วงวันที่6ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่นะครับดีที่สุดในการที่จะรับลูกน้องแล้วก็นะครับมันจะได้แค่ระยะสั้นๆคือตั้งแต่6ตุลาจนถึงวันที่นะครับ16พฤศจิกาเพราะหลังจากนั้นดาวพุธซึ่งเป็นดาวลูกน้องและบริวารก็จะโคจรถอยหลังอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มุมดาวต่างๆทั้งพฤหัสแล้วก็มฤตยูนั้นเดินทางวิปริตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมาช่วยเรื่องการสร้างรายได้ไม่ได้อย่างที่ต้องการเอาว่ามาเอารับลูกน้องมาแล้วมันไม่ได้แบ่งเบาสิ่งที่เราทำเท่าไหร่อะไรลักษณะนั้นครับก็นะครับทั้งหมดก็เป็นทั้งรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมครับส่วนด้านการงานดาวการงานนั้นเป็นดาวอังคารดาวรายได้เป็นดาวพุธ ขอโทษดาวพฤหัสดาวพฤหัสนั้นโคจรไม่ดีเพราะนั้น ครึ่งปีนี้ไม่อยากให้ย้ายงานไม่อยากให้เปลี่ยนงานลักษณะงานในช่วงตั้งแต่วันที่13กรกฎาคมจนถึงวันที่26สิงหาในช่วงนี้จะเป็นงานตัวแทนงานในหน้างานด้านอสังหาริมทรัพย์สามารถถ้าตกงานอยู่ก็จะมีเกณฑ์ได้งานในช่วงนี้ครับแล้วก็ลักษณะงานอาจจะต้องเจอกับคนใหญ่คนโตคนร่ำคนรวยช่วงที่ไม่ดีคือสิงหาครับเพราะว่าดาวเองดาวศุกร์นั้นโดนดาวเสาร์เล็งเพราะฉะนั้นถ้าอยากย้ายงานเปลี่ยนงานรอให้พ้นนะครับ ในช่วงที่ดาวศุกร์นั้นย้ายออกจากภพมรณะเป็นอย่างเร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดคือ 21 นะครับกันยายนนะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 26 สิงหาดาว อังคารย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะแสดงว่าในส่วนของนี้ท่านอาจจะมีรายได้งานเสริมเข้ามาอาจารย์ว่าสามารถทำได้งานอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องลงเงินลงแต่แรงนะครับและนำให้รับเข้ามาทำได้นะครับให้มีสัญญาให้อะไรเรียบร้อยจะเป็นในลักษณะงานใช้คำพูดเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบแต่ก็ยังเป็นงานที่ต้องเจอกับตัวแทนนายหน้าอะไรต่างๆอยู่ครับหลังจากนั้นวันที่ 19 ตุลาดาวอังคารจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริและในช่วงนี้จะเป็นงานที่จะต้องแก้ปัญหาเป็นงานที่หยุมหยิมนะครับเป็นงานที่ทำแล้วจบแต่ว่ามันจะมีปัญหาหยุมหยิมมากๆหรือเป็นงานที่ต้องมีการสอบมีการทดสอบหรือมีการตั้งแคทีเรียหรือตั้งโปรโมชั่นว่าถ้านะครับ3 เดือนท่านเข้าไปแล้วยังทำยอดไม่ได้อาจจะตกงานเลยหรืออาจจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้หรืออาจจะไม่โปรโมทให้อะไรลักษณะนั้นแล้วก็ช่วงที่น่ากลัวที่สุดคือหลังจาก1 ธันวาไปแล้วดาวอังคารจะโคจรถอยหลังอยู่ในภพอริทำให้ท่านมีปัญหายังดีที่ดาวอังคารนั้นได้ตำแหน่งนิดแสดงว่าปัญหาที่มันมีเข้ามามันจะเป็นปัญหาแบบหงุดหงิดกวนใจไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ไม่ได้เป็นปัญหาบิ๊กเบ้งแล้วก็ดาวอังคารเองมันก็ไม่ได้โดนดาวอะไรทำร้ายเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่ามันจะเป็นปัญหาแบบคาดไม่คิดไม่คาดฝันอะไรลักษณะนั้นหรือบางทีอาจจะลูกค้าเบี้ยวหรือเลื่อนนัดอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นดูตามนี้แล้วยังอยู่ที่เก่าดีกว่าอย่าเพิ่งย้ายงานอย่าเพิ่งลงทุนเพราะว่ามุมดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวรายได้ก็ไม่ดีย้ายไปก็จะมีปัญหางานก็จะไม่ค่อยตรงปกแถมดาวก็โคจรถอยหลังอยู่ในภพอริมันก็จะมีปัญหาหยุมหยิมให้กวนใจนั่นเองครับส่วนด้านความรัก ตั้งแต่1นะครับสิงหาไปไม่ต้องรับใครเข้ามาเลยเพราะตอนแรกก็อยู่ในภพอริหลังจากนั้นนะครับก็โดนดาวเสาร์เล็งหลังจากนั้นก็ตกภพมรณะแล้วแถมโดนดาวราหูเล็งด้วยเท่ากับตั้งแต่1สิงหาจนถึง17ตุลาคนที่มีแฟนอยู่แล้วต้องระวังมีปัญหากับแฟนมีปัญหากับคนรักนะครับเป็นมุมดาวที่ไม่ค่อยดีเลยหลังจากนั้นเริ่มดีขึ้นในช่วง17ตุลานะครับในช่วงนี้สำหรับคนโสดจะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจใหม่ๆครับแต่ทัศนคติการพูดคุยก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่แล้วแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่าช่วงนี้ยังไงก็เนื้อหอมนะครับจะมีคนเข้ามาอยู่เรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับวันที่ วันที่ 24 ตุลานะครับ ดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ ดาวอาทิตย์อยู่เดียวๆ แล้วก็นะครับในช่วงที่พอจะไปกันได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันมาก อาจารย์มองว่าน่าจะเป็น 17 พฤศจิกาไปแล้วก็คือปลายปี แต่เนื่องจากพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังไปแล้วตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกา แต่อาจารย์มองว่าได้คนหาเงินเก่งก็ดีอยู่อย่างหนึ่งคือเราไม่ลำบากนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดาวอาทิตย์ก็จะอยู่แบบนี้ อาจารย์ว่ามุมดาวแบบนี้ก็สามารถที่จะรับไข่เข้ามาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสำหรับคนโสดรอจนถึง 17 ตุลาเป็นต้นไปนะครับ ถึงจะมีมุมที่ดี อันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับดวงครึ่งปีส่วนด้านสุขภาพเดี๋ยวติดตามดวงรายเดือนเข้าไปแล้วกันแต่อาจารย์มองว่าระวังทั้งปีเลยครับ ดาวพุธนะครับ ไม่เดินถอยหลังก็ไปอยู่ในมุมที่โดนทำร้าย เพราะฉะนั้นนะครับ คนลัคนาราศีกุมเรื่องเงินไม่น่าเป็นห่วงครับ ยังไงก็จะมีเข้ามาให้ใช้ให้จ่ายเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เหลือเก็บอุปสรรคเยอะหน่อย ระวังเรื่องสุขภาพเป็นหลักครับ ยังไงฝากสนับสนุนรายการด้วยตอนนี้อาจารย์มีสินค้าแล้วแอดไลน์เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ